ครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักและคิดฮอด ทุกท่านทุกคนนะครับ <laughs> มื้อนี้เถียงน้อยซอยห่าง ได้สิพาพี่พาน้องมาเบิงพรีวิวกระท่อมน้อยๆเถียงนาเถียงไฮ่ปลายนาพี่น้องเอ้ยนะครับ บรรยากาศ รอบด้านนะครับ บรรยากาศคนอีสานวิถีชีวิตกสิอยู่แบบจั่งซี้แหล้วครับพี่น้องใช้ชีวิตเรียบง่ายครับ อยู่บ้านน้อยปลูกผักปลูกมีเลี้ยงไก่เลี้ยงกา เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว อืมอยู่ไปตามภาษานะครับ อืม อยู่มุมุมิมิไปพี่น้องเอ้ยตามภาษา <laughs> พ่อมุมมือมุมเวียนไป
เขา
พ่อได้อายุสามหมื่นมื้อก็พอละชีวิตมนุษย์เนาะเอาอย่างมากมายสามหมื่นมื้อก็แปดสิบปีพุ่นเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้
ข้าวโพด
ก็สิฮอดสามหมื่นมื้อบ่บ่ลังอายก็ได้เนาะพี่น้องนี่ครับ อันนี้ป่าข้าวโพด อันนี้ป่าข้าวครับ อันนี้ถือว่าเป็นสวนแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พืชผักสวนครัว อันนี้หน้าแปลงน้อยนะครับ เขาก็งามงามพี่น้องครับน้ำก็บ่ค่อยขาดดอก มื้อนี้ได้รับเกียรติจากเอาแล้ววะอืมให้มาเบิ่งบ้านน้อย หัวไฮ่ไปนาเพิ่นแหน่ซั่นมาเบิ่งคลิป มาถ่ายทำ เอ็ม วี มาถ่ายทำคลิปให้พี่น้องชาวเรียวทั้งหลายแหล่ได้ยนได้เบิ่งนะครับ ภาพบรรยากาศ อยู่เถียงไฮ่เถียงนาว่ามันเป็นตาอยู่ส่ำใดนะพี่น้อง ทัศนียภาพก็งดงามอยู่ดอกครับ
ถ่ายเอาขาหนึ่ง
ถ่ายไปเบิดให้พี่น้องเบิ่งพรีวิวรอบด้านทั้ง สามสี่ ด้านเบิดซุหม่องแล้วครับมื้อนี้
ผู้เพิ่นปลูกเพิ่น
อืม อันนั้นอาเพิ่นนี่คือคนปลูกครับ นี่คือผู้ผลิตครับผม อืม ผู้ผลิต ผลไม้รากไม้ให้ได้อยู่ได้กินนะครับ นี่คือผู้สร้างผู้แปลงครับ อันนี้คือนางเอก เอ็ม วี นะครับ อ่านี่แหละ อืม <laughs> ครับอืมนี่ก็ดุกับมันครับ ตามวิถี อืม เพิ่นก็มันหาก็ได้อืมคนอีสานบ้านนาเฮาบ้านนอกเฮาก็ถ้าบ่มันก็อยู่บ่ได้พี่น้อง
บ่มันก็บ่ได้กินดอก
อืมบ้านบ่มันก็บ่ได้กิน อ้าปากเหลียวแต่เขาแมบๆตา เหลียมแมบๆอยู่ล่ะครับ นี่สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งป่าข้าวโพดนะครับ เริ่ม ผลิตดอกออกผลแล้วครับ ข้าวโพดข้าวก่ำเจ้
เออสวนป่าพริก ไปอีก
อันนี้ป่าข้าวโพดนะครับพี่น้อง เสียงไก่ขันอยู่พุ่น มีไก่กับมีครับ เลี้ยงไก่ เลี้ยงกาปลูกผักปลูกมี ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ อันนี้ผักแป้นครับ ข้าวโพดก็ ปลูกลองเบิ่งครับนี่ก็ ยาวเติบอยู่ บ่พอไรดอกครับ ประมาณงานหน่อยๆนะครับ อันนี้อยู่หัวไฮ่ปลายนาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เป็นตาอยู่ตาเศร้าอยู่ดอกครับ บ่วุ่นวายกับไผ อยู่แบบสมถะสันโดษ คือพระคือเจ้าคือพระธุดงค์นั่นแหละครับ อยู่สันโดษบ่วุ่นวาย เงียบสงบดี คนรวย นายทุนก็เขาเบื่อกรุงเทพเขาก็สิมาซื้อที่ทำเลข้างนอกไว้จั่งซี้ล่ะครับ เบื่อมลพิษมลภาวะ เบื่อชุมชนหนาแน่นในกรุงเทพ หนีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ก็สิมาซื้อที่ซื้อทางอยู่ เฮ็ด บ้านตากอากาศไว้ สดชื่น มารับอากาศบริสุทธิ์สดชื่นเด้อพี่น้อง อยู่บ้านนอกอากาศ สดชื่นปลอดโปร่งนะครับ หายใจเต็มปอดเพิ่นว่า บ่คือเราอยู่กรุงเทพเด้ อยู่กรุงเทพบ่หายใจบ่ค่อยเต็มปอดครับ ระแวงว่าแต่สิหายใจเอาสารพิษเข้าไปในร่างกายนะครับ ทั้งควันรถ ทั้งควันโรงงาน มีแต่มลพิษนะครับ มีแต่มลภาวะ แต่ว่าบ้านนอกนี่อากาศ สดใส สดชื่นนะครับ อากาศสดใส สดชื่น บ่มีมลพิษ บ่มีมลภาวะนะครับ อันนี้พรีวิวรอบด้านนะครับพี่น้อง ป่าบัวครับ ป่าบัวขาว ยามกินหน่วยมันก็มีหน่วยเด้พี่น้อง อันนี้ต้น ต้นบักแตงพี่น้อง ต้นบักแตง บ้าน บ้านผมเอิ้นต้นบักแตงจริง ครับ จังหวัดอื่นเอิ้นต้นบักแตงปลอมหรือบักแตงหยังก็คอมเมนต์มาเด้อครับ บ่แม่นต้นบักแตงปลอมเด้เนาะ บ้านผมเอิ้นต้นบักแตงจริงนะครับนี่ จังหวัดใดว่าบักต้นบักแตงปลอมก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง อืม อีสานบ้านเฮาก็ได้ <laughs> คนขยันอยู่ไสก็มีแนวอยู่มีแนวกินเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม งามเริ่มงามแล้ว ข้าวโพดก็ได้ ข้าวก็ตามที่เห็นในภาพแหละครับผม ให้ภาพบรรยายนะพี่น้องเนาะ ข้าวว่าข้าวงามบ่ แต่ว่าน้ำบ่ขาดนะครับ เฮ็ดอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงละ หลายๆก็ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ เฮ็ดจักไร่สองไร่นี่พอเอาข้าวงามๆโลดครับ ถ้าเฮ็ดฮอดยี่สิบสามสิบไร่แล้วมันก็เมื่อยบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน เมื่อยหลายก็สุขภาพก็เสื่อมทรุดไว ล้มหมอนนอนเสื่อมาก็บ่มีผู้ใดญ้องว่าเราเก่งว่าดีดอก มีแต่สมน้ำหน้าพร้อมเท่าใดผู้พี่น้อง <laughs> อยู่แบบครอบครัวผัวเมีย อยู่ง่ายๆ ไร่สองไร่นี่ก็ โอ้ อลังการแล้วล่ะพี่น้อง ว่าจะทุ่มเทเฮ็ดคักๆ ตั้งใจให้เต็มที่นะครับ เพิ่นว่าบ่มีความจนในหมู่คนขยันนะครับ อย่างน้อยคนขยันถึงบ่รวยแต่ก็บ่ขอคนกินก็แล้วกันนะครับ ภาษิตพระพุทธเจ้าใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับ เป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีครับแสนปีครับ ยังคงความเข้มขลังอยู่ตลอด คงความศักดิ์สิทธิ์อยู่ตลอดครับคำสอนพระพุทธเจ้า ทันสมัยอยู่ตลอดครับ คือเพิ่นแนะนำให้ขยันนั่นนะครับ เถียงน้อยซอยห่างได้นำภาพดีๆนะครับมื้อนี้ มาฝากพี่ฝากน้อง เอฟ ซี นะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง อยู่เถียงไร่เถียงนา อ่า อากาศแจ่มใสบริสุทธิ์สดชื่นนะครับผม เห็นแล้วก็คลั่งไคล้หลงใหลในธรรมชาติ ความสุขที่บ่ต้องหาซื้อด้วยเงินคืออากาศธรรมชาติ ที่บริสุทธิ์นั่นแหละครับผม คนรวยหลายท่านก็ ขายที่ขายทางอยู่กรุงเทพมาซื้อเอาที่อยู่บ้านนอกก็หลาย ดาดเดินถมเถไปครับ เพื่อที่สิมาหาอากาศบริสุทธิ์ ผ่อนคลายอาทิตย์หนึ่งก็มาพักบ้าน สร้างบ้านน้อยเขาเอิ้นว่าบ้านพักตากอากาศไว้ อาทิตย์ละเที่ยสองเที่ยก็มาเล่นบ้าน เพื่อเอาอากาศบริสุทธิ์คือบ้านนอกเฮานั่นล่ะครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากการเลี้ยงงัวนะพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยก็พาพี่น้องไปเลี้ยงงัวบ้านเมืองใต้ ก็ว่าแต่ย่านให้ ว่าพาเบิ่งแต่งัวแท้บ่เปลี่ยน เมนูอย่างอื่นแหน่ติ <laughs> ก็เลย หาเก็บภาพบรรยากาศอันอย่างอื่นมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเพื่อ ความบ่จำเจนะครับ เพื่อ ลูกเล่นที่หลากหลายเพื่อบ่เกิดความเบื่อหน่ายนะครับ เถียงน้อยซอยห่างก็มีรู้สึก ปลื้มปีติยินดีนะครับ ที่ได้มีโอกาส นำภาพพรีวิวงามๆสวยๆบ้านนอกบ้านนาเถียงไร่ปลายนานะครับ ได้เก็บภาพงามมาฝากพี่มาฝากน้อง เอฟ ซี ที่ ฮักและคิดฮอดทุกท่านทุกคนนะครับ ทั้งภาคอีสาน นี่แหละครับเข้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอพุทธิสงฆ์พี่น้อง อันนี้คือ location นะครับสถานที่ จังหวัดใด ใกล้ๆอีสานอยู่ใกล้ๆนี่อัปเดตหรือว่าคอมเมนต์มาเบิ่งเขาในเด้อครับว่าเขางามบ่ อืมเขาซ้ำซ้ำกันนี่บ่ครับนี่ อยู่นี่ก็พอได้ปนอยู่ครับนี่ ประมาณงานสองงานแหละพี่น้อง บ่ได้พาไปเบิ่งหลายมื้อนี้ เบิ่งในมุมเอ่อ เศรษฐกิจพอเพียงในมุมถือว่าประมาณไร่กว่านะครับ เพิ่นก็ อาเขาปลูกก็ปลูกไว้ปลูกข้าวโพดก็ปลูกข้าวนะครับแล้วก็บักพริก พริกสดนะครับ แล้วก็มีอีกป่าหนึ่งนี่ครับ ป่าข้าวโพดคือกันนี่ อันนี้ต้นใหญ่แล้ว ต้นสูงแล้วพี่น้อง ได้ฟักแล้ว ได้ฟักแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับชื่นชม บรรยากาศ อยู่ เถียงไฮ่เถียงนาสิล่ะ ชอบบรรยากาศแบบนี้ล่ะผมพี่น้อง ชอบบรรยากาศคือผมก็คอมเมนต์มานะฮะ คือพระพุทธเจ้าเฮาเนาะนอนในเตียงทองคำนะ ในหมอนทองคำก็ยังสละ มาอยู่ในใบไม้ต้นไม้ต้นไหลนะครับ นี่คือความสุขที่แท้จริง พระพุทธองค์ก็บอก อยู่ในใต้ต้นไม้ อยู่ในธรรมชาตินะครับไม่ต้องหวัง พึ่งเงินทองก็มีความสุขได้ความสุขที่เกิดจาก ใจเฮานะครับ ที่ฝึกปฏิบัติ กรรมฐานนะครับวิปัสสนา ความสุข อยู่ที่ความพอเพียงล่ะครับพี่น้อง ถ้าบ่พอรวยปานใดร้อยล้านพันล้านก็ทุกข์ครับ ถ้าพอเฮาอยู่ปลูกผักปลูกมีจั่งซี้เฮาก็มีความสุขแล้วนี่ ปลูกผักปลูกมีเลี้ยงไก่เลี้ยงกา พู้นน่ะพี่น้องเอ้ยข้าวโพดก็ได้ ตาสะอ่อนเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้ก็มาเอาไป ต้มเอาไปนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ จูงมือดุดจูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟนครับ ควงแขนแม่ยายเด้อเข้ามาพี่ <laughs> มาบุรีรัมย์นี่ครับ <laughs> ฉะนั้นมื้อนี้เถียงน้อยซอยห่างเฮ็ดคลิปมาก็พอสมควรแก่กาลเวลาล่ะพี่น้องเอ้ยท้ายที่สุดก็ขอ กำลังใจจากพี่จากน้องนะครับเด้อคนละไลค์คนละแชร์คือเก่าแล้วครับ กำลังใจดีๆจากพี่จากน้องสิมาชโลมหัวใจของ เถียงน้อยซอยห่างได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆนะครับผม กำลังใจคนละน้อยล่ะครับจากพี่จากน้อง เอฟ ซี นะครับผม ยูทูบเบอร์ใหม่คือกันครับเพิ่งเรียนรู้ฝึกวรยุทธ์ใหม่คือกัน ฝึกเฮ็ดบ่ทันพอปีซ้ำพี่น้อง ฉะนั้น ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องทุกคน อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาสุขภาพกายแข็งแรงนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับพี่น้อง